ขอย้อนความเกี่ยวกับจักรวาล Eclipse จักรวาล Eclipse นะครับ เป็นจักรวาลที่ถูก set up ในโลกที่เหล่า Old God เคยเป็นผู้ปกครอง และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ถูกสังหารโดย The Eclipse Order และการให้ความร่วมมือของเหล่า Elder Wood แต่ในปัจจุบันครับมีภาคีหนึ่งที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ในชื่อของ Coven ที่เป็นภาคีของเหล่าแม่มด ที่ต้องการให้ Old God นั้นกลับมาปกครองโลกนี้อีกครั้ง ซึ่งเหล่า Coven ครับจะได้รับการดูแลจากเหล่า Old God เพียงแต่ในตอนนี้ครับมี Old God เพียงไม่มากที่เป็นแชมเปี้ยนและมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องใน League of Legends ในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเหล่า Old God และสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่รู้ถึงเนื้อเรื่องของเหล่า Coven ก็สามารถกดตรงมุมขวาบนเพื่อรับชมคลิปนั้นได้เลยนะครับ เอาล่ะทีนี้มาลองรับฟังเหล่ามหาเทพโบราณกันดีกว่า กับเนื้อเรื่องของ skin ชุด Eclipse episode ที่สอง Old God Old God หรือเทพบรรพกาล คือเหล่าเทพเจ้าที่เคยปกครองโลกเก่าในอดีต และด้วยพลังจาก Primordial Sun ทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่ง เหนือกว่าที่มนุษย์จะสามารถเทียบเคียงได้ แต่แล้วก็มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ได้รับพรแห่ง Eclipse และได้รับความช่วยเหลือจากเคล พี่สาวของมอร์กาน่าผู้นำแห่ง Coven โดยที่นางได้เป็นผู้สังหาร Primordial Sun เพื่อทำให้ Old God และเหล่า Coven นั้นอ่อนแรง และ The Eclipse Order หรืออัศวินแห่ง Eclipse ก็ได้เอาชนะเหล่า Old God แล้วก็ได้ฝังศพของพวกเขาลงสู่พื้นดินของโลก แต่อย่างไรก็ตามเหล่า Old God ไม่รู้จักแม้แต่คำว่าตาย และในอีกไม่ช้า พวกเขาก็จะขึ้นสู่ผืนดิน และทวงบัลลังก์ที่ควรเป็นของพวกเขาตั้งแต่ต้น ก็เอาจริงๆแล้วนะครับ ในเรื่องของเหล่า Old God เนี่ยจะเชื่อมโยงกับเหล่า Coven ค่อนข้างมาก ทำให้ถ้าเกิดเรานะครับรู้จักกับเหล่า Coven เราก็จะรู้จักกับเหล่า Old God เนี่ยได้ไม่ยาก เพียงแต่ Old God ที่มีอยู่ในจักรวาล Eclipse ตอนนี้นะครับที่เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยมีอยู่ไม่เยอะ แต่ส่วนตัวนะครับคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมี skin ลายของพวก Old God เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน แต่ในตอนนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับเหล่า Old God ที่มีอยู่ในตอนนี้กันก่อนดีกว่า กับ Old God คนแรกครับ Old God Ivern โทเทมสยองขวัญที่ถูกสร้างขึ้นจากเวทมนต์และคาถาต้องห้าม ไอเวิร์นยืนอยู่ท่ามกลางเหล่า Old God ในสมัยก่อนการทำลายล้าง หลังผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี เขาได้ตื่นขึ้น พร้อมกับพี่น้องของเขา เพื่อทำลายล้างเหล่ามนุษย์ และก็ต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าในวิกิพีเดียรวมถึงข้อมูลในปัจจุบันเนี่ย เรานะครับยังไม่ทราบว่าตัวของไอเวิร์นเนี่ยเขานั้นเป็น Old God ที่เป็นสัตว์ประเภทไหน แต่ที่แน่ๆครับตัวของไอเวิร์นเนี่ยเขานั้นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวาดกลัว โดยในบางทีนะครับผู้คนที่สัญจรมาเจอไอเวิร์นเนี่ยเขานั้นจะคิดว่าไอเวิร์นนะครับเป็นเสาโทเทมที่แสดงถึงความน่ากลัวอะไรประมาณนั้นนะครับ และตัวของไอเวิร์นเองนะครับก็คือหนึ่งในสองแชมเปี้ยนที่สมัยก่อนนะครับ skin ของเขาเนี่ยมีชื่อว่าเอลเดอร์วูดแต่ตอนนี้ครับตัวของไอเวิร์นเนี่ยอยู่ในฐานะของ Old God แล้ว โดยจากภาพนะครับเราจะสังเกตได้ว่าขนาดตัวของไอเวิร์นเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆ อ๋อแต่ต้องขอบอกด้วยนะครับว่ามี Old God บางคนเนี่ยที่สามารถปรากฏกายนะครับในขนาดตัวใกล้เคียงกับมนุษย์ได้ Old God คนต่อมาครับ Old God Malphite หรือในอีกชื่อหนึ่ง Jet Black Ibex Malphite เป็น Old God แห่งขุนเขา เขาถูกสังหารโดย The Eclipse Order และถูกโยนลงไปสู่พื้นพสุธาเบื้องล่าง แต่ความตายใช้ไม่ได้กับมัลไฟ รวมถึงขุนเขามากมายที่เขานั้นเป็นผู้ครอบครอง และในตอนนี้ เขาได้ฟื้นขึ้นมาในร่างของขุนเขาใหญ่โต ดินแดนแห่งนี้จะบิดเบี้ยวด้วยความเกลียดชัง และถูกกลืนกินด้วยความหิวโหย สำหรับใครก็ตามนะครับที่ดูวิดีโอก่อนไปแล้วก็น่าจะทราบดีว่าตัวของ Old God Malphite เนี่ยคือผู้อุปถัมภ์นะครับหรือว่าผู้ที่ให้พลังแก่ Coven Ash ซึ่งอีกชื่อหนึ่งของเขานะครับก็คือ Jet Black Ibex โดยที่เขานะครับเป็นตัวแทนแห่งขุนเขาทั้งมวลที่อยู่ในจักรวาล Eclipse โดยในจักรวาลหลักของ Runeterra นะครับตัวของ Malphite เนี่ยเขานะครับจะเป็น Earth Spirit ที่มีความใจดีแล้วก็รักสงบมากๆ แต่ในตัวตนของ Old God นะครับตัวของ Malphite เนี่ยมีความโหดร้าย รวมทั้งมีความหิวโหยที่อยากจะกลืนกินโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลา คนต่อมาครับ Old God Warwick Warwick เคยเป็นที่รู้จักในนามของ Father Wolf ที่ท่องไปทั่วผืนป่า และสนุกสนานไปกับการล่าพวก Eclipse Order แต่เหยื่อเหล่านั้นกลับคิดสังหารเขาในถ้ำและยุติความป่าเถื่อนของเขาลง แต่ความตายไม่มีความหมายอะไรกับ Old God และเขาเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน The Father Wolf ร้องโหยหวนในยามค่ำคืนอีกครั้ง ในตอนนี้เขาคือผู้ที่จะฉีกกระชากเหล่ามนุษย์ด้วยความสุขอย่างมากมหาศาล สำหรับคุณพ่อหมาป่าคนนี้นะครับ ตอนนี้พวกเราก็ยังไม่ทราบว่าเขาเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์ให้กับใคร แต่คนที่น่าจะมีความสัมพันธ์กับวอร์วิกนะครับมากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวของอาริ เนื่องจากเธอนะครับมีผู้อุปถัมภ์คือ Half-Life Jackal ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่า Half-Life Jackal เนี่ยอาจจะรู้จักกับ Father Wolf เป็นการส่วนตัวก็ได้ คนต่อมาครับ คนสุดท้ายของเราในวันนี้ Old God Nocturne ร่างที่แสนยิ่งใหญ่ของ Old God เป็นสารอาหารหล่อเลี้ยงแผ่นดินชั้นเลิศ และในเวลาที่แม้แต่ Elderwood ก็ยังเติบโตขึ้นเหนือร่างกายของพวกเขา เพียงแต่นั่นอาจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหนึ่งช่วงของเวลา เพราะเหล่าทวยเทพไม่รู้จักกับความตาย และด้วยการฟื้นคืนชีพของเหล่า Coven หนึ่งในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของโลกก็ได้คืนชีพขึ้นมาด้วย Nocturne The Eternal Nightmare ใช่แล้วครับสำหรับ Old God Nocturne เนี่ยเขานั้นก็ยังคงมีฉายาเหมือนกับตัวเขาในจักรวาลปกติ นั่นคือฝันร้ายชั่วนิรันดร์หรือว่า The Eternal Nightmare นั่นแหละ ซึ่งตัวของ Nocturne นะครับก็คืออีกหนึ่งแชมเปี้ยนที่สมัยก่อนเนี่ยเขานั้นถูกเซตชื่อให้เป็น Elderwood แต่ในปัจจุบันเขานั้นถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Old God อีกทั้งเขานะครับยังปรากฏตัวในเรื่องสั้นล่าสุด วิญญาณแห่ง Copperwood Gate โดยในเรื่องสั้นเรื่องนี้นะครับจะมีการนำเสนอคล้ายๆกับนิทานสมัยเด็ก ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่กับครอบครัวช่างตัดไม้ ที่ครอบครัวของเธอนะครับเคยช่วยเหลือชีวิตของวิญญาณบรรพกาลหนึ่งตัว เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสอง ปีก่อน ซึ่งวิญญาณบรรพกาลตัวนี้นะครับก็ได้ตอบแทนครอบครัวนี้ โดยการที่ให้ครอบครัวนี้นะครับสามารถตัดต้นไม้ในป่าได้ปีละหนึ่งต้น โดยแม้แต่วิญญาณแห่งป่าเช่นเอลเดอร์วูดเฮคาริมเนี่ยก็ไม่สามารถแตะต้องครอบครัวนี้ได้ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสอง ปี และครอบครัวนี้ครับจะอยู่ดีกินดีตลอดช่วงเวลานั้น คือต้องบอกก่อนนะครับในโลกของ Eclipse เนี่ยเหล่า Elderwood นะครับจะมีหน้าที่ในการกำจัดเหล่าผู้คนที่ต้องการใช้ประโยชน์จากผืนป่า ทั้งการตัดไม้การล่าสัตว์ พวก Elderwood ครับจะทำการลงทัณฑ์คนเหล่านั้น ผู้ที่เหิมเกริมกับพลังแห่งธรรมชาติ แล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ ชื่อของ Elderwood นอกจากจะเป็นชื่อของเหล่าแชมเปี้ยนนะครับ มันยังเป็นชื่อของป่าขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่ณใจกลางของโลก แล้วก็เป็นป่านะครับที่เปี่ยมไปด้วยเวทมนต์อันมหาศาล แต่พระพรที่ครอบครัวนี้ได้รับมานะครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถใช้ไม้จากป่าเอลเดอร์นะครับในการสร้างของเล่น ซึ่งของเล่นของครอบครัวนี้นะครับก็เป็นที่โจษจันมากๆในหลายๆดินแดน แต่ในช่วงเวลาหนึ่งครับในช่วงก่อนปี หนึ่งร้อยสอง ครอบครัวครอบครัวนี้ครับก็ได้รับการมาเยือนจากขุนนางที่อยู่ทางเมืองตะวันตก ซึ่งขุนนางคนนั้นนะครับก็เป็นขุนนางที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แต่ในฐานะขุนนางนะครับตัวของเขาเนี่ยก็อยากจะได้เครื่องบรรณาการที่เหมาะสม เขาได้เดินทางมาหาครอบครัวนี้ครับพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ครอบครัวนี้ไปทำงานในพระราชวังของเขา คอยสร้างของเล่นนะครับให้กับตัวเขาเพียงแค่คนเดียว ซึ่งผู้นำของครอบครัวนี้หรือว่าพ่อของเด็กสาวเนี่ยก็ไม่ยอม หลังจากการพูดคุยต่อล้อต่อเถียงนะครับขุนนางคนนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับที่จะยื่นคำขาด ถ้าเกิดครอบครัวนี้นะครับไม่ยอมมาอยู่ฝั่งตะวันตก ทั้งลูกและเมียของครอบครัวนี้นะครับต้องถูกสังหารเป็นแน่ และเมื่อไม่มีทางเลือกนะครับ ครอบครัวนี้จึงต้องยอม เพียงแต่ในค่ำคืนก่อนที่ขุนนางคนนั้นนะครับจะกลับมาอีกครั้ง ผู้นำของครอบครัวหรือว่าผมจะเรียกว่าคุณพ่อก็ได้ คุณพ่อนะครับได้สั่งให้ลูกสาวของเขาเนี่ยเดินทางไปยังใจกลางของป่าเอลเดอร์วูดพร้อมกับนำเสบียงแล้วก็เครื่องนุ่งห่มไปยังที่นั่น เขาได้บอกนะครับว่าให้เด็กสาวเนี่ยไปนอนใต้ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของป่า ที่แห่งนั้นครับเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณบรรพกาลที่ปกป้องครอบครัวนี้มาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปี ซึ่งเด็กสาวครับก็ทำตามนั้น เมื่อเธอครับเดินทางไปยังเอลเดอร์วูดและได้พบกับจุดหมาย เธอก็ได้โน้มตัวลงนอนครับใต้ต้นไม้นั้น และในห้วงนิทราเธอครับก็ได้พบกับน็อกเทิร์น วิญญาณบรรพกาลได้พูดคุยกับเด็กสาว ถึงจุดประสงค์ที่เธอครับมาหาเขาณที่นี่ เธอก็เลยบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอให้น็อกเทิร์นช่วยสังหารขุนนางทางตะวันตก ก่อนที่ครอบครัวของเธอเนี่ยจะตกอยู่ในอันตราย แต่ในตอนแรกครับน็อกเทิร์นดูจะไม่ตอบรับคำขอนี้ เขาครับได้คืบคลานเข้ามาหาเด็กสาวอย่างใกล้ๆ และได้ทำการทดสอบจิตใจของเธอว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงหรือเปล่า โดยการใช้กรงเล็บของเขานะครับในการทิ่มทะลุตัวเด็ก แต่หลังจากที่เห็นความมุ่งมั่นของเด็กสาวนะครับ โดยการที่เด็กสาวเนี่ยไม่ร้องเลย แล้วก็ดวงตาของเธอเนี่ยก็จับจ้องน็อกเทิร์นอยู่ตลอด ก็ทำให้ตัวของน็อกเทิร์นนะครับยอมทำตามในสิ่งที่เด็กสาวขอ อ๋อในก่อนที่เขาจะจากไปนะครับ เขานั้นก็รักษาแผลที่เขาเพิ่งแทงไปเมื่อกี้ด้วย หลังจากที่เด็กสาวนะครับตื่นขึ้น เธอพบว่าตอนนี้ครับ เธอนั้นนอนอยู่ตรงชายป่าของเอลเดอร์วูด และพ่อกับแม่ของเธอนะครับก็ยังคงอยู่ตามปกติ หลังจากนั้นเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีครับ ครอบครัวนี้ครับก็อยู่กินมีสุข จวบจนที่อายุขัยของพวกเขานั้นจะหวนคืนสู่ธรรมชาติ อีกด้านหนึ่งได้มีการบอกนะครับว่าอาณาจักรทางตะวันตกเนี่ยเหล่าขุนนางและกองทัพของที่นั่น ถูกสังหารด้วยปีศาจร้ายยามค่ำคืน ในขณะที่พวกเขาเหล่านั้นนะครับกำลังหลับอยู่ และในตอนนี้ผืนป่าของเอลเดอร์วูดก็ได้แทรกแซงเข้าไปยังอาณาจักรนั้นแล้ว ได้มีการบอกนะครับว่าปีศาจแห่งฝันร้ายที่เป็นคนก่อเรื่องนี้เนี่ย ก็ได้มีการแวะเวียนไปที่นั่นนะครับเป็นครั้งคราวเช่นเดียวกัน ก็ประมาณนี้นะครับกับเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Old God Nocturne คือจากที่ดูแล้วก็อ่านมานะครับ เราจะสัมผัสได้ว่าตัวของ Old God Nocturne เนี่ยเขานะครับไม่ใช่คนที่จะฆ่าใครโดยการที่ไม่มีเหตุผล ถ้าเกิดผู้ที่มาขอร้องมีความมุ่งมั่น หรือว่ามีความสัตย์จริง เขานะครับก็พร้อมที่จะทำตามคำขอของคนเหล่านั้น แต่ในกรณีของครอบครัวนี้นะครับจะค่อนข้างพิเศษหน่อย เพราะว่าในอดีตนะครับตัวของน็อกเทิร์นเนี่ยเคยถูกช่วยไว้ด้วยตัวของอาวงตระกูลนี้ แต่ยังไงก็ตามจากเรื่องสั้นนี้นะครับก็ทำให้พวกเราได้รับรู้ว่าเหล่า Old God นะครับสามารถสื่อสารกับเหล่ามนุษย์ได้ เพียงแค่ว่าเขานะครับอาจจะไม่ได้มีร่างกายเป็นของตัวเอง คืออาจจะสื่อสารกับมนุษย์ผ่านความฝันผ่านทางจิตใจอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดพวกเขานะครับฟื้นคืนชีพมาอย่างสมบูรณ์ พวกเขานะครับก็น่าจะมีพลังที่มากขึ้น ก็สำหรับเนื้อเรื่องของ Old God นะครับก็จะจบประมาณนี้ แต่ในวิดีโอก่อนนะครับก็มีคนสงสัยว่า One Thousand Price Volibear เนี่ยหรือว่าหมีพันบาดแผล Volibear เขานั้นเป็นหนึ่งใน Old God หรือเปล่า ซึ่งขอบอกตอนนี้นะครับว่า skin นั้นของ Volibear เนี่ยยังไม่ถูกจัดเป็น Old God เนื่องจาก skin ของพี่หมีพันบาดแผลของเรานะครับ อันนั้นนี่จะเป็น skin ที่ได้ reference นะครับมาจากเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า Silence for the Damned ซึ่งเป็นเรื่องสั้นที่ตัวของอูเดียนะครับได้พบกับวอลิแบร์ในห้วงแห่งความฝัน ซึ่งนั่นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในจักรวาลหลัก แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าสิ่งที่อูเดียเห็นเนี่ยจะเป็นร่างของวอลิแบร์ที่เป็น Old God ในจักรวาล Eclipse หรือเปล่า เพราะดูเหมือนว่าจักรวาล Eclipse นี้เองนะครับก็ดูจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องราวใน skin อื่นๆด้วย แต่ในตอนนี้นะครับก็ขอให้เชื่อว่าอา skin นั้นของวอลิแบร์เนี่ยยังไม่ใช่ Old God ก็แล้วกัน และสำหรับวิดีโอหน้านะครับเราจะมาพูดถึง skin Elderwood ปฏิปักษ์ต่อ Old God และ Coven แต่สำหรับวิดีโอนี้ครับผมต้องจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ในผืนป่า Elderwood นะครับ